การตั้งกะกรณีที่พนักงานแต่ละคนนะคะทำงานคนละช่วงเวลาแล้วก็มีวันหยุดที่เป็นคนละวันกันนะคะ เลือกไปที่หัวข้อบันทึกเวลาค่ะ เดี๋ยวจะไปดูที่ตัวเลือกกฎก่อนนะคะ ในตัวอย่างนะคะจะเป็นกรณีที่บริษัทนะคะมีวันหยุดในการทำงาน1วันนะคะ และในกรณีที่ ลูกค้านะคะต้องการให้พนักงานนะคะหยุดคนละวันกัน ลูกค้าจะต้องกดเปิดที่เปิดการทำงานในวันหยุดค่ะ แล้วก็ตั้งค่า OT นะคะให้เป็นระดับเดียวกันกับ OT ในวันปกติค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จนะคะให้กดบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะไปที่ตัวเลือกตารางเวลาค่ะ โดยตารางเวลาที่มีอยู่เดิมแล้วนะคะ จะเป็นช่วง 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ แล้วก็สามารถตั้งค่า มาสายหรือว่าออกก่อนเวลาทำงานเนี่ยนะคะได้ตาม ระบบของบริษัทของลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยว จะสอนวิธีการเพิ่มเป็นตัวอย่างหนึ่งช่วงเวลานะคะ ให้กดไปที่เพิ่มค่ะ ชื่อตารางนะคะจะตั้งยังไงก็ได้ค่ะให้จำง่ายเนาะ โดยชื่อตารางนะคะจะตั้งที่ 10 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกาค่ะ เลือกไปที่เวลาเข้างานค่ะในตัวอย่างจะตั้งเป็น 10 นาฬิกานะคะ เวลาออกงานจะเป็น 19 นาฬิกาค่ะ สีนะคะเลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ จะเลือกเป็นสีฟ้าเนาะ เวลาเริ่มงานค่ะแนะนำให้ตั้งล่วงหน้าประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เวลาเลิกงานนะคะจะเป็นเวลาที่ทางบริษัทนะคะ ยินยอมให้พนักงานนะคะสิ้นสุด OT ค่ะ มาสายนะคะสามารถตั้งค่าได้ว่ามาสายเกินกี่นาทีนะคะ จะให้นับเป็นมาสายนะคะ แล้วก็ตั้งค่าออกก่อนเวลาก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าออกก่อนเวลากี่นาทีจะให้แบบ หักเงินเดือนนะคะแล้วก็มาสายมากกว่ากี่นาทีจะให้นับเป็นขาดงานค่ะ เมื่อทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะให้เลือกไปที่พักเที่ยงค่ะ ในกรณีที่จะให้พักเที่ยงนะคะเป็นช่วงเวลาเดิมที่เคยตั้งไว้นะคะก็สามารถกดที่เลือกพักเที่ยงแล้วก็เลือกช่วงเวลาได้เลยค่ะ แต่ในกรณีที่ต้องการกำหนดเวลาพักเที่ยงช่วงเวลาใหม่นะคะอาจจะเพิ่มก็ได้นะคะแต่ว่าในตัวอย่างนะคะจะเลือกไปที่เลือกพักเที่ยงเลยค่ะ เมื่อเลือกช่วงเวลาแล้วกดตกลงนะคะ แล้วก็กดไปที่ หน้าปกตินะคะ เพื่อดูตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดไปที่บันทึกค่ะ ตารางเวลาใหม่ที่ตั้งขึ้นมาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ต่อไปไปที่การตั้งค่ากะทำงานค่ะ โดยกะเดิมนะคะที่มีอยู่จะเป็นตั้งชื่อกะอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นกะหยุดวันอาทิตย์เพื่อให้จำง่ายค่ะ เลือกไปที่เพิ่มนะคะ ในตัวอย่างจะสมมุติว่าเป็นการหยุดวันพุธนะคะ จะตั้งชื่อกะว่าหยุดวันพุธเพื่อให้ จำง่ายนะคะ วันที่เริ่มนะคะ จะให้เริ่มวันไหนก็ได้นะคะ แต่ในตัวอย่างจะให้เริ่มวันที่ 7 เดือน 6 ค่ะ วิธีเพิ่มนะคะ ตอนนี้ ตารางนะคะจะว่างนะคะ โดยในตารางจะเริ่มต้นวันที่เราเลือกเป็นวันที่เริ่มนะคะ โดยในที่นี้คือเริ่มที่เดือน 6 วันที่ 7 ค่ะ เลือกที่ตารางเวลาที่เราสร้างไว้นะคะ ว่าต้องการเพิ่มตัวไหน โดยในตัวอย่างนะคะ จะเพิ่ม ช่วงการทำงานช่วง 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ให้ทำการลากค่ะ ว่าจะใส่วันไหนบ้าง ในตัวอย่างจะหยุดวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นจะลากวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธจะเว้นว่างไว้นะคะ เพราะว่าจะให้เป็นวันหยุด สมมติว่า วันพฤหัสนะคะ อยากจะให้ทำงานช่วง 8 โมงถึง 5 โมงนะคะ ก็ให้ลากลงมาที่วันพฤหัสค่ะ หมายถึงพนักงานที่จะใช้กะทำงานนี้จะต้องทำงานตามเวลานี้นะคะ แล้วก็ให้ลากมาที่วันอาทิตย์ด้วยนะคะ ตัวอย่างนี่คือตัวอย่างนะคะ ก็คือทำงานวันจันทร์ วันอังคาร เว้นวันพุธ ทำวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดบันทึกค่ะ จะมีกะทำงานเพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นชื่อกะทำงานหยุดวันพุธนะคะ ต่อไปไปที่ตารางเวลาพนักงานค่ะ จะเป็นการเพิ่มกะทำงานให้พนักงานนะคะ เดี๋ยวลองไปเช็คที่พนักงานนะคะ ในกรณีที่พนักงานมีกะทำงานอยู่แล้วนะคะ ให้กดลบออกก่อนค่ะ ต่อไปเลือกไปที่กะที่ต้องการเพิ่มคือหยุดวันพุธนะคะ วันที่เริ่มต้น ให้เลือกวันไหนก็ได้ค่ะ ในตัวอย่างจะเลือกต้นปีเลยนะคะ แล้วก็วันที่สิ้นสุด ในกรณีที่มีกำหนดวันสิ้นสุด อย่างเช่นทำงานกะนี้1เดือนก็ให้เลือกเป็น สิ้นสุดของเดือนนั้นนะคะ แต่ในกรณีที่ ไม่มีกำหนดนะคะ ให้กดติ๊กออกนะคะ แล้วก็เลือกไปที่กำหนดโดยพนักงานค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้ทั้งแผนกนั้นทำงานเวลานี้ หรือจะเลือกเป็นรายคนค่ะ ในตัวอย่างจะเลือกเป็นรายคนนะคะ แล้วกดยืนยันค่ะ กะนะคะจะเข้ามาที่พนักงานค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ทำขั้นตอนนี้นะคะ เวลาพนักงานสแกนจะไม่มีออกมาในตารางนะคะ ต่อไปวิธีดูค่ะ เลือกไปที่รายงานค่ะ เลือกไปที่รายงานบันทึกเวลานะคะ วิธีดูว่าพนักงานนั้นมีการลงกะหรือยังนะคะ ให้กดไปที่รายงานพนักงานค่ะ มาดูที่พนักงานคนนี้นะคะ กะจะเข้าที่วันจันทร์ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ วันอังคาร 10 โมงถึง 1 ทุ่ม วันพุธหยุดนะคะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะทำ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ตามที่เราตั้งไว้นะคะ ส่วนพนักงานคนอื่นๆ ก็จะเป็นกะอีกแบบหนึ่งตามที่ตั้งไว้เช่นเดียวกันค่ะ